กระทรวง การคลังของอเมริกาได้ประกาศ ทุบทิ้งหรือปิดกั้นหรือจะสกัดกั้นทุกอย่างไม่ให้เขมรและพม่า กลายเป็นศูนย์หลอกลวงต้มตุ๋นคนอเมริกันและชาวโลกต่อไปเพราะมันมีหลายสิบแห่ง เจ็ดแปดสิบแห่งในเขมรนะครับแล้วมันอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังคือศูนย์หลอกลวงต้มตุ๋นค้ามนุษย์ ฟอกเงินแต่เบื้องหน้าเป็นคาสิโนคอมเพล็กซ์เป็นอะไรสีหนุวิลเนี่ยเมืองใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ scam center ที่ชเวโกโกยังอยู่ อเมริกากำลังจัดการ พวกกะเหรี่ยงก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ชเวโกโกต่อไป และชเวโกโกก็เกิดเมืองใหม่ชื่อยาไตนิวซิตี้มหาเศรษฐีจีนสองสัญชาติคือทั้งสัญชาติเขมรและสัญชาติพม่าหนีคดี ตอนนี้ถูกจับอยู่ที่ไทยก็คนหนึ่งนะครับ ยังคงผลิตกระแสไฟฟ้าป้อน เมืองใหม่ยาไตแล้วก็ป้อนชเวโกโกหลอกลวงต้มตุ๋นต่อไปนะครับรัฐบาล ของพรรคแพทองธารนะหรือว่าคุณเศรษฐาหรือคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะอเมริกาเขาบอกว่าต้องกำจัดต่อไปนอกจากนั้นก็จะมี อาณาจักรของไอ้เศรษฐีจีน เชื้อสายจีนที่ถูกจับอยู่เมืองไทยไอ้เชจิงเจียงเนี่ยซีเจียงเนี่ยก็เป็นอภิมหาอาณาจักรใหญ่นอกนั้นคาสิโนที่เขมรนะครับทั่วประเทศเขมร เจ็ดแปดสิบ แห่งเป็นศูนย์ scam center แล้วโดยเฉพาะยิ่งที่สีหนุวิลนั้นมีรายละเอียดมากท่านผู้ฟัง ไปเข้าเว็บไซต์กระทรวงการคลังของอเมริกาอ่านเอานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาจะสรุปเพราะผมทำเพจไว้ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เพจอยู่บนจอนะครับเยอะไปหมดซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้หมดเลยนะอาจจะช้าไปสามวันแต่ว่าหวังว่ารัฐบาลไทยของคุณอนุทินที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะตามให้ทันนะครับอย่าอ่อนให้เขมรเพราะว่าเขมรเนี่ยคือประเทศที่น่ารังเกียจ ในโลกนี้เพราะเขาเป็นประเทศที่ ซ่องสุมกำลังค้ามนุษย์ฟอกเงินหลอกลวงต้มตุ๋นคนทั้งโลกทั่วประเทศไม่ใช่แค่สีหนุวิลอันนี้เป็นข้อมูลที่ละเอียดมากอยู่ในเว็บไซต์ ของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาวันนี้ขอลาไปก่อนขออภัยพี่น้องชาวเขมรด้วยนะครับ ช่วยดูแลประเทศของท่านด้วยนะครับเพราะมันมัน มันไม่ไหวจริงๆนะครับสวัสดีครับ